ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห โอ้โห อยู่กันที่หมายเดิมหมายเด็ดนะครับ วันนี้เรามากับรอก BEARKING ZEUS นะฮะ เบอร์ 2005 อ่ะ ตัวนี้ได้แขนเกลียวนะ แล้วก็เหยื่อกบยางดุกดุยคันซีเซอร์ weight 1-4 นะ Black Arrow โดนจนได้นะฮะ กะแล้วมุมนี้ต้องมี เบรกลั่น ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห โอ้โห ปลาช่อนนะฮะ โอ้โห อมมิดเลยอ่ะ โอ้โห พี่ หลุดแล้ว พอดีเลย คันที่ใช้เป็นคันซีเซอร์ Black Arrow นะฮะ 1-4 ปอนด์เล่นกับช่อนมันๆนะฮะ ไซส์นี้นะ โอ้โห น่าจะมีประมาณ 4 ขีดได้นะ ได้เยอะมันมากนะฮะ โอ้โห รอกตัวนี้ กิ๊กเสียงลั่นเล้าใจมากๆนะฮะ พิกัดเดี๋ยวปักไว้ให้นะครับ รอก BEARKING ZEUS